สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
เจ็ดสิบหรือแปดสิบเซน
อันนี้ใส่บานฟิกดีไหมครับ ติดเสาได้ยัง
อ๋อมีเสาเลยนะ
ใช่ครับ
ไม่งั้นก็เป็น
มี มีเสาเอาแค่นี้มีเสาก็เอาแค่นี้
มันเปล่าแล้ว เอาเท่านี้
ไม่แล้วอันนี้แหละฮะ
เอา
ทิ้งไว้เอาออกไอ้พวกนี้เอาออกอยู่แล้วอะแล้วก็เป็นเปล่าไปก็ได้
เอาออก
มันจะเป็นหลุม
ห้องนี้ไม่ได้ใช้อะไรอะ
มันจะเป็นหลุมเลยผมเลยบอสใส่กระจกอลูมิเนียมไหมเป็นบานฟิกอ่ะเป็นช่องแสงอ่ะ
ถ้าถ้ามีสปอนเซอร์ก็บิวตู้
อืม
อ่า
อันนั้นทีหลังก็ได้ทีหลังก็ได้
เพราะมันจะเป็นหลุม
เอางานหลักก่อน
รื้อไว้ก่อนเหรอฮะ
นะ
ดื้อ
ให้ผมรื้อไว้ก่อนเหรอ
ไม่มันรื้อแล้วลามปามแล้วค่อยว่ากัน
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวผม
เนื้อลำปามแล้วค่อยว่ากันไปว่าอะไรนะ
ผม
เพราะยังไงก็ต้องรื้อนี่อยู่แล้ว
ผมเสนอสองรูปแบบพี่ติดกระจกอลูมิเนียมนะครับบานฟิกกับสองพี่ก่อปิดเลยเป็นหนังปูน
อืม อืม
อืม
นะครับ
ไม่ไม่ปิดเสียดายที่
มันจะไม่โป่ง
อ่าไม่ปิดก็เว้นไว้ก่อนเผื่อพี่จะ built-in อะไรอนาคตนะครับ
อืมอืม
เอาไอ้ก็คือเอาอะไรออก
ไอ้นี่ไอ้ไอ้
ห้องนี้ด้วยแล้วก็เอาออกกัน
ไอ้ตู้นี่ตู้เนี่ยบอกเลยใช่ไหมผม
นะเอาออกหมดเลย
เนี่ยเป็นช่องอยู่ปูน อ่านี่เว้นไว้อันนี้รื้อออก
อืม
นะฮะรื้อออกแล้วเว้นช่องไว้ก่อนค่อยเป็น part หนึ่งนะฮะครับ
ใช่
จะจะไม่ทำสีใช่ไหม
ทำไมอะมัน
หรือจะรื้อออก
หรอ มันเราต้องใช้อันนี้หรอ
มันไม่ผุอันนี้มันยังไม่ผุ
ดีไหม หรอหรือมัน
เฮียทำก็ยากนะครับผม
นี่
ครับ
มันเก่าแล้วอ่ะพ่อ
ทำก็เก็บงานยาก
นี่นะ
รื้อออกทิ้งให้มันเป็นเปล่าๆไว้ห้องอ่ะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวของมันมาเอง
ร้อนมากทุกคน
มันทะลุกันจะเอาทะลุก่อนล่ะ
ยังไม่ต้องทะลุไม่ต้องต้องเก็บของของหน้ายังห้องเปล่าเยอะแล้ว
ตรงนี้ทะลุได้ครับพี่ตรงนี้ครับเมื่อกี้ที่เราเลือกตู้ก็จะเจาะทำทะลุได้
ใช่ถ้าถ้าตรงที่รื้อตู้ทะลุได้
ครับ
คือตอนนี้เลือกเลือกอยู่สองฝั่งครับตอนนี้แปลนห้องอ่ะมันมันจะคอสกันเนี้ยอยู่ที่ว่าเราจะเจาะตรงไหนตรงนี้หรือตรงนี้
อ๋อฝั่งใดฝั่งหนึ่ง
ใช่เพราะมันสลับกัน
จะเอาห้องไหน
แต่ว่าแต่ว่าถ้าจะทะลุทั้งหมดเลยก็ได้
เนี่ยเฮียครับ ตรงเนี้ยมันรื้อไม่ได้มันติดเสาอยู่นะเฮียดูนะไอ้ที่ผมบอกเมื่อกี้ตรงเนี้ยถ้าจะรื้อห้องเดียวได้หมด
เออมีเสาอยู่
ตรงนี้เสาเหรอ
เลย ครับมีเสาใน
ในตู้
พื้นที่ทำงานค่ะ
ในโครงสร้างในแบบนะ เนี่ยเสาน่าจะอยู่นี่ครับ
ตู้มีเสา
เนี่ยผมว่าเสาน่าอยู่นี่
พื้นที่ทำงานนะคะ
นี่นี่เนี่ยตรงนี้น่าเป็นเสา
มีเสา
อ๋อเสาอยู่นี่
ไหน
นี่
อ่าอันนี้เสา
ถ้าเสาอยู่นี่
เนี่ยตรงนี้ทุบได้ถ้าจะเอานะ
อ่า เราก็ทุบแค่นี้ไป
เดี๋ยวต้นไม้ออกยิ่งโล่ง
อ่า จะรวมใช่ไหม
ตกลงรวมห้องไหม
เพราะว่ารวมหรือไม่รวมหนูคำถาม
ถ้าถ้ารวมมันก็สะดวก
รวมได้พื้นที่มากกว่า
พื้นที่อืมได้พื้นที่เยอะกว่า
พื้นที่เยอะกว่าเพราะเราไม่ได้นอนเราไม่ได้ใช้นอน
แล้วแล้วเราก็ปิดประตูไว้บานหนึ่งให้เข้าประตู
อืม
อืม
ช่องเดียว ได้พื้นที่มากกว่า
ส่วนใหญ่บ้านเขาไปกี่ห้องนอน
อยู่ที่ว่าคนใช้พื้นที่ครับ
อืม
อันนี้แล้วแต่แล้วแต่ผู้ใช้ ถ้าอย่างเงี้ยห้องตอนนี้มันเล็กไปแล้วมันมันใช้อะไรไม่ได้แล้วถ้าดูปัจจุบันเนี้ย มันค่อนข้างเล็กไปแล้ว
ถ้าไม่งั้นหนูทุบทิ้งแล้วหนูก็ทำเรียบไม่ต้องทำตู้เอาไว้ยัดของเข้าไป
อืม
ก็เป็นพื้นที่เปล่า
เออ
สุดท้ายมันอาจจะเป็นตู้บิวไว้วางของไว้อะไรได้
เอาไปบิวที่หลังได้มาบิวมาบิวใส่ที่หลังได้
ทำไม่ไม่ทุบไปเลยไปทุบที่หลังมันมันลำบากกว่าอย่างช่องตรงนั้นมันก็ต้องทุบหมดเลย
คือคือทุบไปเลยแล้วก็ก่อก่อเป็นช่องไป
ข้างในมันมีผนังอยู่แล้วครับกันไว้ใช่ครับ
เอาเป็นผนังอยู่แล้วก็จบ จบ
ยกเว้นตรงที่เราจะเจาะระหว่างเสาอะไรเงี้ย
คือคือกำลังจะบอกว่าถ้าเกิดจะสรุปทุบให้ซุปให้ทุบตั้งแต่ตอนก่อสร้างถ้าพอก่อสร้างทุกอย่างเรียบร้อยแล้วมาทุบทีหลังงานมันจะบานปลายพี่
ไม่
มันจะต้องซ่อมอี
มัน
ไม่ใช่
กรอบหนึ่ง
คือไม่เป็นไรอันเนี้ยเดี๋ยวร่างแบบไว้ก่อนได้แล้วตัดสินใจอีกทีก็ได้ครับเดี๋ยวค่อยเอาแบบผมแล้วก็ไปคุยกันอีกทีก็ได้
ก็คิดก่อนว่าจะทุบหรือไม่ทุบห้องเนี้ย
อ่าพีทก็พีทวง
ว่าบ้านจะเคาน์เตอร์ไหม
เดี๋ยวโอเคพีทวงให้พี่เขาก่อนตรงนี้เราสรุปนะ
อ่าเข้าใจแล้วพี่คุย
แสดงว่าตรงนี้มันมีอะไรรั่วด้วยใช่ไหมที่บอกว่าข้างล่าง
นี่ไง
ใช่ครับตรงนี้ครับมันรั่วอยู่ผมกำลังงงว่ามันรั่วจากอะไร
นี่ปะ
น่ะระเบียงจริงด้วยนะผมว่าระเบียง ระเบียงรั่วทำกันซึม
มีระเบียง
มีระเบียง แบบนี้ต้องมีระเบียงด้วย
ทำระบบกันซึมใหม่ฮะ พวกนี้รื้อหมด
รื้อรื้อตู้รื้อหมดเลย
ตู้ข้างล่างเอาออก เกลียดมากเลยห้องน้ำสองห้องเนี่ย
อืม
เกลียดประตูห้องสองประตูนี้มากเลยโคตรเกลียดเลย
อืม ใช่
แล้วพี่พีจะทำบ้านยังอยากได้ประตูสองห้องอันนี้หนูบอกว่าไม่
มันประตูเยอะไปเนี่ย
จริงประตูมันเวียนหัว
ห้องน้ำเปลี่ยนสุขภัณฑ์ไหมครับ
เปลี่ยน
กระเบื้องไม่ต้องเปลี่ยนเหมือนเดิม ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเมื่อไม่เปลี่ยน
กระเบื้องไม่เปลี่ยนขุดร่องยาแนวใหม่
ไอ้นี่เอาออกเลย
ตรงไหน
เปิดบ้านเลยพี่จุ๋ม
ไอ้นี่ยังคงอยู่ไอ้นี่เปลี่ยนไหมครับพวกงานบิวพวกนี้
เปลี่ยนกระจกเสียข้างล่างเปลี่ยนอันนี้อันนี้ไม่เสีย
อ่า ไม่เสีย
ไหน
กระจก
เป็นฝ้าเหมือนกันเปลี่ยนไหมครับครับเป็นฝ้าไม่
แต่ไอ้ไอ้นี่เราจะเปิดโล่งไหม
ทำครั้งเดียวจบเนาะ
เปิดโล่งก็ได้
ไม่หนูว่าแค่แก้ไม้ออกไปก็เปิดโล่งไงอ่ะอ๋อมันเปล่าๆอ่ะเหรอ
เปิดโล่งคือไม่มีเออ
พี่อันไหนง่ายกว่ากัน
เดี๋ยวผม รื้อโล่งเลยปกติใต้เคาน์เตอร์รื้อโล่งโล่งโล่งไปเลยพี่จะได้ service ได้ง่ายด้วยพวกเนี้ย
อืม
งั้นก็ลือโล่งเลยค่ะ
ครับ
หรือโล่งเปลี่ยนสุขภัณฑ์
อ่าทีนี้
เปลี่ยนสุขภัณฑ์
สามสามช่องนั้นรวมเป็นช่องเดียว
ทีนี้ถ้าถ้า เดี๋ยวถ้ารื้อโล่งแล้วมันไม่โอเคเดี๋ยวค่อยมาหาอะไร finish
ค่ะ
เออ
finish กันนะครับ
ไอ้สามช่องลมนั่นแหละทำเป็นช่องเดียว
อันนี้
ช่องยาวเลยนะครับ
ช่องยาวเลย
อันนี้เปลี่ยนเป็นสีดำที่พี่ชอบก็ได้เป็นบานกระทุ้งสีดำอ่ะ
ค่ะ
เออ
แต่พี่จะเอาสามหรือหนึ่ง
เป็นสามดีกว่า
เอาสามเหมือนเดิมเนาะผมว่าดีกว่าไม่ต้องไปกระทบงานผนังมัน
อืม อืม
อ่านี่เหมือนเดิมนะครับเป็นบานกระทุ้งนะครับ กระเบื้องผมว่าไม่ควรจะต้องไปแตะมัน
อืมไม่ต้อง
อ่าขุดร่องยาแนวไหมครับใหม่ให้มัน
อืม เอาเอา
อืม
นะครับอ่าพวกงานคิ้วพวกนี้ครับ ทำสีอย่างเดียวไหมหรือไม่ต้องออก
ออกเถอะ เพราะว่าไงคิวอันเนี้ยเหรอ
เอาถ้าถ้าเอาออกเราก็
อ๋อทำสีก็ได้ห้องน้ำเองไม่เป็นไรหรอก
เราเอาออกเราก็ต้องเอาคิ้วมาใส่ใหม่เพราะมันมันไม่สนิท รอยประกบมันไม่สนิทมันต้องมีคิ้วบางๆอยู่แล้ว
ก็ทำสีเนาะที่
ทำสี
อ่า ชุดกระจกนี้เปลี่ยนไหมครับ หรือยังคงไว้ถ้าไม่ได้ใช้งานก็เหมือนเดิม
ไม่ได้ใช้งานไม่ได้เอาออก
ไม่ต้องออก
อ่าไม่ต้องออกนะพี่
อะเปลี่ยนเฉพาะข้างล่าง
โอเค ไอ้พวกนี้อ่ะพี่
ตอนนี้
ไอ้พวกนั้นเปลี่ยน
เปลี่ยนหมด
เปลี่ยนหมดนะ
อืม
พวกสุขภัณฑ์เปลี่ยนหมด
โอเค โบราณเลย
อืมประตูเราต้องเปลี่ยนอีกไหมพ่อเดี๋ยวเราค่อยไปซื้อประตูมาเปลี่ยนอีกใช่ไหม
ประตูไม่ต้องเปลี่ยนทำสี
นี่ไงอันนี้คือผม
เออจ้ะ
อันนี้ปลั๊กไฟ
ไม่ต้องทำอีก
สุขภัณฑ์เปลี่ยนใหม่หมดเนาะ
เปลี่ยนหมด
นะครับพี่อ่ะทีนี้ห้องน้ำอะครับมันเป็นประตูเข้าสองด้านจะปิดไหมครับหรือยังเหมือนเดิม
อยากได้เป็นห้องประตูเดียวอ่ะ
ประตูเดียว
ต้องเดินออกเข้าข้างนอก
ออกข้างนอก
เออ
ต้อง
ถ้าหนูจะเข้าห้องนี้หนูก็ต้องออก
อืม
คือประตูเดียวผมว่าฟังก์ชันมันเป็นห้องน้ำรวมชั้นสอง อันนี้ต้องปิดไหมหรือว่าพี่คิดว่าพี่จะเข้าทางห้องน้ำ
ไอ้นี่ไม่ต้องปิดหรอกไอ้นี่รื้อออก
อืม
ฮะไม่ไม่ไม่ประตูนี้
ประตู
ไม่ใช่ไม่ต้องปิดหรอก
อ๋อ
จะปิดเหรอ
ไม่ไปก็ได้เราแต่
อืม
โอเคคงเหมือนเดิม
แล้วไอ้เนี่ยไอ้นี่รื้อไหม
ก็ต้องอยู่
หรือค่ะ
รื้อไอ้นี่รื้อ
เอาออกไปพม่านี่ก็เอาออกไป
ตู้เออ
ไอ้ไอ้นี่
ประมาณยังดี
อีจั่วนี่ก็เอา
รื้อไอ้นี่รื้อ
อยู่
ออกไป
อืม
อันนี้เป็นตู้
ทุกคนช่วยซื้อของเลยนะ
ตู้ พื้นพื้นพื้นจะเสียไปตรงนี้ถ้ารื้อ
ตังหมดแล้วอย่างเงี้ย
เสียเสียครับต้องหาไม้มา finish อยู่แล้วครับไอ้พวกที่รื้อทั้งหมด
ไม่ไอ้นี่อันนี้มัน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 ทับไม้
มันมันมีการยึดเดี๋ยวต้องดู
อ่าดูดู
อืม
มันต้องดูนะครับ
ซ่อมได้ก็ซ่อม
ซ่อมได้ก็ซ่อมซ่อมตามสภาพนะครับเฮียครับ
อืมโอเค
เตียงนี่เราเอาไปทิ้งได้ไหม เตียงโบราณอันเนี้ยก็
ให้ให้ช่างเขายกมาอืม
ก็ให้พี่เขาดื้อไปอืม
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ให้ครับตรงไหนไม่เคลียร์
เฮ้ยไม่ต้องยกไปให้ข้างล่างเขานอนกัน
เต็มครับ
เต็ม
พ่อดู
เข้าห้อง
ฮะ
ห้องเขาก่อน
ไม่ได้
ห้องเขาเตียงใหญ่กว่าห้อง
ถ้าถ้า ถ้างั้นต้องขยายยันสุดกำแพงเลย
ไอ้พวกนี้เปลี่ยนหมด
อ๋อปลั๊กสวิตช์เปลี่ยนทั้งหมดนะครับ
อืม
เอาแบบโทนดำใช่ไหมที่พี่เขาชอบใช่ไหมเอาโทนดำนะครับโอเคครับ
ใช่
นี่จุดปลั๊กสวิตช์
พื้นห้องนี้เรา เราเราเปลี่ยน
ขัดเอาขัดแล้วก็โป๊โป๊สลิมเออ
ได้ใช่ไหม
ได้แต่ตามสภาพนะครับพี่เดี๋ยวงานมันไม่ได้ร้อยนะฮะเพราะว่ามันเป็นการงานแก้ไข
ค่ะ
built-in นะไอ้ไอ้
อืม
นี่เฮ้ยเขามีอันนี้เราไปให้เก่งเข็นไหม
renovate
แต่ว่า
ต้องซ่อมล้อ
เต็มแล้วเออ
อันนี้ครับ
อย่าไป เต็มบ้านแล้ว
โคมไฟพวกนี้เปลี่ยนดาวไลท์ไหมครับหรือเอาเหมือนเดิม
เปลี่ยนเปลี่ยนเอาอะไรเอาอะไร
เปลี่ยนเป็นดาวไลท์ทั้งหมดผมเซตให้เลยเนาะ
ในห้องนี้ก็ไม่หกก็แปดนะ
หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสอง
อีสายไฟนี่เราทำไงเนี่ยอุบาทอย่างเงี้ยพี่เก่งพี่จุ๋ม
สามสี่ห้าหกครับ
ไหน
เนี่ย ที่มันโยงมาติดเรา
แล้วอันนี้เปลี่ยนหมดครับ
ต้องเราต้องช่างไฟมาเก็บให้เรา
เปลี่ยนเป็นดำหมดนะเปลี่ยนเป็นกระจกเมียหมดนะฮะ
ฮัลโหลค่ะ
อันนี้ปิดนะผมว่าควรจะปิด
ปิดต้อง
ปิดไปเลย
ส่งอะไรนะคะ
ถ้าเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมเริ่มบนเอาไว้เอาเข้าไปลงไปเลยได้
กดออดเลยค่ะ
จะได้เป็นบานใหญ่เต็ม
หน้าต่างฝั่งนี้ยังคงอยู่ไหมครับหรือว่าปิดเหมือนเดิม
เปลี่ยน
เปลี่ยนค่ะ
แต่
ไอ้ไอ้
กดออดได้เลย
ว่าเป็นช่องแสงแบบนี้เหมือน
ไอ้ไอ้
ค่ะ
เดิม
นี่อะไรเขารู้ไหมเนี่ย
อะไรนะ
ไอ้นี่อะไรเขารู้
ตัวซับสัญญาณ
เนี่ยมันมีปลั๊กเสียบอยู่เนี่ย
นี่ตัวอะไรวะเนี่ยตัวนี้
ซับสัญญาณอะไรสักอย่างหนึ่งอะน่าจะไม่ทีวีก็เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต
เนี่ยมันมีเสียบอยู่
เพราะมีแจ็ค
ทีนี้ต่อไปอะครับพี่แอร์
อ๋อทีวีทีวี
แอร์พี่ต้องติดฝ้าแน่
ใช่
ต้อง support ไฟไว้สับแอร์ด้วยนะครับโอเค
อืม
ครับนั่นแสดงว่าระบบไฟก็คือน่าจะต้องเปลี่ยนกันหมดอะ
นี่ไงดาวเทียมเขาเนี่ยพ่อ
ใช่
มาเลอะเทอะเนี่ย
อ่า นี่จั่วนี่ออกนะครับเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
ระเบียงน้อยค่ะอีสาน
ระเบียงระเบียงนี่ทำอะไรไหมครับ
เราเราควรทำอะไรอะ
พื้น พื้นทำอะไรไหมครับปลูกกระเบื้องไหมหรือว่าปล่อยแบบนี้เฉย
เดี๋ยวดูสปอนเซอร์ก่อน
ๆโอเคครับ
ตัวทางออกนี่แก้ไหมครับแก้เป็นบานใหญ่ไหมหรือว่าเอาไว้แบบเดิม
ยังไงนะ
เป็นประตูสไลด์แบบยัด
อ๋อ
ประตูหนูว่าประตูหน้าต่างอะต้องแก้ทุกอัน
คุณ
แก้ทุกอัน
ไม่ไม่ไม่คือ
แยก
ได้เต็มไปเลย
พี่ครับ
เอาเต็มเอาเต็มเสา
พี่จะถามว่าจะเอาเต็ม
อันนี้
ชนเสา
เอาเต็มเลยไหมผมจะทุบให้เป็นเป็นสี่แล้วเปิดออกออก
มันแคบไปนะมันแบบ อืม
เอาเอาเอาเต็มเอาเสาชนเสา
สองอะครับ เอาเสาชนเสานะโอเคครับพี่
อืม
มันจะสวยกว่า
อืมอันนี้
อันนี้ก็เอาเต็ม
แปลก
อันนี้เป็นหน้าต่างเฉยๆนี่เต็มอยู่แล้ว
ไม่ข้างบนข้างบน
ปิด
ข้างบนไม่เต็ม
ปิดไว้นี่ไงนี่นี่อะไร
อันนี้เดี๋ยวปิดครับ
นี่ปิด
อันนี้กรอบปิด
ต่อปิด
ห้องไว้ทำอะไรกันอะ บ้านมันเป็นดีไซน์บ้านของที่นี่ใช่ไหม
ยุคโบราณ
บ้านตัวอย่าง
ผมว่าน่าเป็นช่องระบายอากาศเก่าครับไอ้พัดลมระบายอากาศ
แล้ว
บ้านตัวอย่าง
แล้วฝ้า
มาทำตบโต๊ะทำสี
ว่าซ่อมสีไง
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวเขาจะมีคนที่มาทำเกี่ยวกับอะไรนะ กันความร้อนอ่ะ
เออเขาจะ
ฉนวน
ใช่เขาจะมาติดแต่เขาไม่รู้เขาจะติดยังไง
มีฉนวน ทั้งทั้งผนังด้วยทั้งฝ้าเขาจะทำให้หมด
ฮะ ทั้งผนังด้วยเหรอ
ไม่ไม่ทำฝ้าเล็กก็ได้เนอะ
ไม่รู้ ฮะ
ผนังบ้านหลังนี้
แต่ไอไอไอหลังคาเนี่ยเขาจะทำให้
ชั้นหนึ่งทำ
เขาจะทำให้ก็ต้องให้เขามาดูว่าต้องเปิดฝ้าหรือเปล่า
เขาต้องมีเราเราเรามีช่อง
เรา
service หรือเปล่า
ไม่ตอนนี้ยังไม่เห็นนะฮะช่วงสวิต
ผมผมก็ยังไม่เห็น
ห้องน้ำปะ
แล้วต้องต้องให้เขามาเช็คด้วยครับว่าเขาปีนได้ไหมมีคานเดินได้หรือเปล่า
เออ
อันนี้ไม่เป็นไรไม่กระทบกับงานงานภายในอยู่แล้ว
เออโอเค
ครับ
แล้วตรงนี้
อ่ะตรง
ตรงนี้ก็เปลี่ยน
อันนี้
เปลี่ยนมันรั่วด้วยเปลี่ยนมีเนียม
เปลี่ยนอลูมิเนียมดำฟิกบานตายนะครับ
เออ
อันนี้เปลี่ยนเป็นบานเปิดเบ่งสี่นะเบ่งสี่เปิดเปิดซ้ายขวานะครับเซตไปเลยตัวนี้เซตเองเลย
ได้ เออ ไอ้นี่เอาเป็นสองก็พอ
เอาสองเลื่อนสลับนะครับ
เอาสองเปิดเปิดไม่สองกระทุ้ง
สองกระทุ้งเหรอ
อืม
ตรงนี้นะ
เออเป็นบานกระทุ้ง
ไปประมาณสี่ล้านแล้วตอนเนี้ย ถามจริง
แบ่งแบ่งครึ่งแล้วก็
ตอนแรกที่จะทำนิดเดียวสี่ล้านแล้วตอนเนี้ย
สองข้างกระทุ้งเอา
อ่า
อ่ะพี่จุ๋ม
แล้วก็มีมุ้งลวดแค่นั้นเอง
ๆไม่ถึง
หาช่อง service อยู่ว่ามันอยู่ไหนบ้านเราอยู่ฝั่ง
โทษนะครับ เป็นแค่สามช่อง
เฮ้ยบ้านพังเปล่า
ไม่มีอ่ะต้องสวิตช์พี่
โอ้โห
ต้องหาเทปไปช่องครับไม่เป็นไร
ตัวหนักนะ เจอไหม
ครับ
ไม่เห็น
มันเป็นยังไงนะ
อ่ะทีนี้พวกโคมพวกนี้เปลี่ยนไหมครับพี่ โคมพวกเราได้ของเราเปลี่ยนหมดนะ
ปิดมากไหมนี่
ไม่ต้องปิดหรอกบ้านนะ
ไม่ต้องปิดหรอกเนาะมันทึบเนาะ
ปิดไฟอย่างเดียวพอ
เออ
ปิดไฟให้ครบ
ลงมากี่ก็รู้เธอดูในแบบมาก็ได้
ครับในแบบมีรายละเอียดอยู่ครับ
แต่ห้องน้ำปิดยัง มาเปิดให้มันโล่งอย่างงี้มันจะได้
ปิดครบไหมดูดิเออเปิด
มันจะได้ระบาย
โอ้โห
โอ้ย
ลมแรงอยู่ข้างนอก
ฝนจะตกหรือเปล่าพ่อ
อันนี้ทุบรื้อนะพี่
เพียงแค่ทำอะไร
ช่องแสงนี้พี่เขาจะ พี่ช่องแสงนี้พี่จะปิดใช่ไหม เฮียครับช่องแสงนี้พอเรารื้อตรงนี้อันนี้ปิดทึบไหมจะก่อหรือปล่อยแบบนี้เหมือนเดิม
เดี๋ยวนะเออ
ไว้อย่างนี้ไหม อันนี้ไว้อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็อันนี้ก็ปล่อยพ่อจะทุบไปตรงนี้ปะ
ใช่
เนี่ยเนี่ยเราเราเราจะทุบถึงนี่เราทุบถึงนี่นะพี่
หรือว่าจะทุบ
แค่แค่บันไดอ่ะ
เนี่ยนะครับเนี่ย
เป็นบันได
ซึ่งตรงนี้เรากระทบอยู่แล้วทีนี้ผมจะถามว่าเปลี่ยนอะเปลี่ยนเป็นกระจกดำเอ้ยเป็นเฟรมดำกระจกกระจกขาวใสปกติอยู่แล้วหรือจะเอาเป็นก่อทึบไปเลยฮะก่อปิด
อันไหนถูกกว่ากันคะ
อะไรถูกนะ
ก็ซื้อไปเถอะเพราะมันมันมันยังไงมันก็กระทบ
ระหว่างทำกระจกกับทึบ
ครับ
นะ
อันไหนถูกกว่ากัน
ไอ้ก่อทึบมันน่าจะถูกกว่านะครับเพราะมันงานมันมวลรวม
มันก็ทึบ
ก็ทึบเถอะเอาแค่ขอบเลย
เพราะผมมองว่าตรงว่ามันโปร่งอยู่แล้วไงผมมองว่าตรงนั้น
โอเคหนูเปิดขายบ้านหนูทำเสร็จหนูขายเลยตังค์หมดพอดี
ก็คือทุบ
ค่ะพี่จุ๋ม
ทุบแค่ไอ้ตรงบันไดแล้วก็ขอบทุบด้านบน
อืม
อืม
ครับ
แล้วประตูนี้ก็เปิดไปเลยนะครับเพื่อกั้นข้างนอก
อ้าวมันก็ต้องทุบตรงสองรูนี่ก็ต้องทุบป่ะพ่อ
ทุบไปแล้วครับ
เขาทุบไงทุบแล้ว
อันนี้นี่ทุบแล้วครับพี่
อ๋อนี่ไปแล้วโอเคโอ
ที่พี่เขาเออ
นี่ไปแล้วนะอันนี้
เค
ที่พี่เขาพูดอะคือทุบแล้ว
ไปแล้วนี่ไปแล้วนะครับ ครับ
อืม
ทีเนี้ยไอ้ด้านหน้านี้ไม่ต้องใส่ประตูแล้วถูกไหมครับ
ไม่ต้อง
ใส่หน้าต่าง
เป็นหน้าต่างหน้าต่างสไลด์
หน้าต่างนะครับ
เพราะเราเข้าบ้านทางเดียวถูกไหม
ถูก
อ่าเดี๋ยวครับแล้วห้องเก็บของเนี่ยครับ
โอเค จะไม่ต้องล็อกเยอะ
รื้อออกไม่เอา
เราไม่เอาห้องเก็บของ
เอาเป็นผนังผนังแผ่นเดียวเลยผนังริมรอบ
โอ้
ทำไมเรานั่ง
ริมเสาเลยถูกไหมครับ
เอาริมรอบ
ทำเราคนเดียวอ่ะ
อ่า
เหงื่อแตกมากเลยพี่เก่งนอนนี่ไหม
คนหัวเราะ
ได้คนเดียวนะ
ไม่ได้เฮีย
หาคนมานอนด้วยไง
เอฟ ซี บ้านค่ะ
อ๋อนี่ต้องบอกเลย
โอ้ยข้างนอกร้อน เธออีเก่งเธอนั่งใส่พัดลมนะ
จริง
นั่งข้างๆพัดลม
คนเดียวเลยอ่ะ
เออ อะไรของหนู
ก็กว้างนะถ้าทำออกมา
ฮะ
แต่หนูว่าเป็นล้านอยู่นะเนี่ยถึงไหม
ถึงนะถึงนะ
พี่เก่งทำเยอะมาก
อ๋อเหรอ
ทำเยอะอยู่ ร้านขึ้น
หนูขายบ้านต่อสิบล้านใครซื้อขอสดงดแบงค์
<laughs> ใช้งานมันก่อนสิ
ไม่ใช้ละงานน่ะนะเดี๋ยวไปซื้อที่ดินแล้วเปลี่ยนใจละ
จะซื้อที่ไหนอีกล่ะ
ก็ขายแล้วได้กำไรแล้วไง
อ๋อเดี๋ยว
อาชีพใหม่ก็เป็น ข้าง
ขายบ้าน
ขายเอออันนั้นอสังหา
ได้กำไรทีนึงต้องเยอะแม่
อันนั้นอสังหาแล้วเขาเรียก ทำงานเกี่ยวอสังหาริมทรัพย์แล้วค่ะซื้อบ้านซื้อมาขายไป
เคยนะเคยดูหมอแล้วเขาบอกว่าให้หนูทำงานกับอสังหาริมทรัพย์
ซื้อมาขายไปไงทำกำไร
อืมก็เคยคิดว่าว่าอยากทำแต่ว่างบไม่ถึงไง
ถ้ามีทุนเออ มันได้นะอย่างคุณผู้ชายจะซื้อใช่ป่ะบ้านนู้น
อันนี้โต๊ะกินข้าวพวกเราใช่ปะ
อืม
เดี๋ยวเราก็ย้ายแล้วอันเนี้ย
อันนี้เปลี่ยนหมด
เนาะ
แล้วขนาดพื้นนะ
นี่แล้วเดี๋ยวผนังนี้ใช่ปะเราจะละไลฟ์ฝั่งนี้เลยไลฟ์ฝั่งนี้เลยดูอีกที
อีกรอบบ้านนะครับ
บาย
ต้องรอตรงนี้เสร็จอะ
ต้องดูกลุ่มดูมุมสวยมุมไหนสวย
พอตรงนี้เสร็จเราจะว่างนะ
เดี๋ยวดูก่อนว่ามุมไหนสวย
มาพอตรงนี้เสร็จว่างเลย
ตรงนี้ถ้าของมา เราสต็อกของเราสมมติว่าเรามันทำออกไปถึงนู่นใช่ไหมเราเอาของสต็อกแล้วพวกของจุกจิกผมต้องเอาขึ้นข้างบน มันถึงจะได้ไม่รวมกับของที่จะแพ็ค
ไม่พวกของนี้ให้เราไว้ได้เพราะเราบันไดเราใหญ่ เนาะแล้วถ้าจะใช้ก็ลงทีละหลังได้
พวกพวก พวกไม่พวกพวกของของหนูเองมันเยอะไง
ข้างบนร้อนป่ะ
พี่เก่งไปดู
ร้อนอยู่
ฮะ
ไปดูดิ
หมายถึง
ว่าหมายถึงไม่ร้อนนะตอนนี้
ไม่ถ้าไม่ร้อนก็เก็บของได้
ไม่แล้วห้องมันใหญ่ขนาดนี้เปลืองแอร์ปะเนี่ยถามจริง
เปลืองเพราะว่าถ้า
เพราะเราทะลุรูนี้นี่กว้างไปนู่นแล้วมันไม่เปลืองแอร์หรอ
ถ้า
เหมือนบ้านใหญ่เราอะ
มีอยู่เรียนต้องทำสองตัวแอร์ตรงนี้ตรงนึงอันนู้นอันนึง
เพราะยังไงถ้าถ้าจะเปิดแอร์ข้างล่างเราต้องทำ partition กั้นไม่งั้นแอร์ขึ้น
เออพ่อลืมไปปะเนี่ย
ได้
นี่ไงทำกั้นตรงนี้ป่ะ
ตรงไหนก็ได้เพราะแอร์มัน
พ่อ